สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 15 มกราคม คุณได้เด็กถือเหรียญกลับหัวนะคะ เขาได้สี่เหรียญกลับหัวเหมือนกัน วันนี้นะคะอาจจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยนะคะ ให้ต้องแก้ไขทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะ ส่วนแฟนก็ได้ไพ่สี่เหรียญกลับหัวนะคะ ลดทิฐิลงนะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้น น่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีไพ่ Retreat แล้วก็ If you believe ถ้าคุณยังมีความรักมีความเชื่อมั่นต่อกันเนี่ยยังไปกันได้แน่นอน คนโสดสนิทวันนี้นะคะ อาจจะได้เจอคนเก่าๆที่เคยพูดคุยกันมาก่อนแล้วนะคะ แต่อาจจะไปกันไม่ได้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ให้โอกาสกันใหม่ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะสานต่อได้นะคะ ยังไงลองเปิดโอกาสดูนะ